รังบอนคอนหวันพาชมลูกไม้เมล็ด ด่างขาว นะครับ เป็นด่างเขียวขาวนะครับแต่ว่า มีสีขาวเยอะหน่อยนะครับ ต้นนี้นี่ ใบเผือก สองสามใบติดๆเลยนะครับ มีเม็ดสีแดงนะครับ อันนี้ก็เป็น half half เผือกกับ half ด่างนะครับปนกัน ใบสวยนะครับหวานๆเลยนะครับมีเม็ดชมพูด้วย ใบนี้นี่ มีสีเขียวออกมาแล้ว ให้เราได้ดีใจกันนะครับเพราะว่าใบเผือกเนี่ยจะ โตช้านะครับ ฝากติดตามเพจรังบอนคอนหวันชมบอนสีสวยๆกันครับ